บุเรงนองพาสเทล
เข็นดีสัตว์มึงก็จะอยู่เฉยดิกูก็จะตกไอ้เหี้ยกูจะตก เออมึงก็เข็นเป็นคนแค่ผลคนป่วยไอ้เหี้ย เข็นมันเรือหน่อย มึงไม่ได้พาผู้พิการมาเดินเล่นนี่เหี้ย เดี๋ยว โอ้ยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วขากูสั่นหมดแล้วไอ้เหี้ย เออไปเจอไปเข็นรางไปเข็นรางไปเข็นมาเดี๋ยวกูตกเดี๋ยวกูตกเดี๋ยวกูตก เดี๋ยวกูตก ชีวิตพวกมึงก็มีแต่ตุงกับเบ้สองอย่าง เอออุ้ยแว่นอะไรอุ้ย แว่นอะไรวะ
มาเหมือนพนักงานโรงบาลบ้าพาคนป่วยมาเต้นบำบัด
ครับ
ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ ไอหน้าให้
โอ้ น้องมึงโดนมันด่าดิไอ้นายอย่างเงี้ย
พร้อมละหมาดยังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงัวไม่หยุดฉุดไม่อยู่
น้องกูไม่ได้จะไปละหมาดน้องชุดเด็กหัวเรือ เออชุดเด็กหัวเรือครับ
เด็กไทยมีเป็นสิบล้านกว่าคนเสืออคอสเป็นเด็กอินโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชาติไทยไม่พัฒนา
โอ้โหชาติไทยไม่พัฒนาเลย
ผมเป็นปวด
เอี้ยกูจะรั่วแม่งแต่งแต่งเป็นเด็กอินโดปุ๊บชาติไทยไม่พัฒนาเลยอีสัตว์ กูจะรั่ววะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าสระผมเสร็จแล้วกรุณาเอาผ้าโพกหัวมาคืนร้านทำผมด้วยค่ะ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ได้สระผมนะคะไม่ได้สระผมนะ
เด็กเป็ดอินโด
มึงอะเด็กเป็ดอินโดอีเหี้ยมึงนั่นแหละก็มีแต่เด็กหัวเรือมึงอะเด็กเป็ด มึงแหละเด็กเป็ดเข้ามาแล้วทำยังไงก่อน เข้ามาแล้วทำไง ยาก
เด็กหัวเรือหรือเด็กหัวโปกคะเนี่ย
กู กู หัวเรือค่ะกูกับสำลักไอ้สัตว์ชูนิ้วกลางพ่อมึง เข้ามาแล้วชูนิ้วกลาง
ลุงเอครับ
กูครับกูหันไปเจอเม้นชูนิ้วกลางครับ งอดีๆเถอะน้องกดไลค์ดี เออกดไลค์
ทำทรงแต่งต่างชาติชุดไทยก็มีชุดบางระจันก็มีไม่แต่งวลุงชังชาตินะจะไปฟ้องธงชาติไทย
โอ้ให้กูแต่งบางระจันนี่เฮีย เออ
บุเรงนองพาสเทล
มึงนั่นแหละบุเรงนองพัดเทลไอ้เหี้ย
กุ้งกุ้ง
มึงนั่นแหละบุเรงนองพัดเทลไอ้เหี้ย
ไอ้นายตุงกระโหลกไร้สมองตั้งแต่อยู่ในท้องค่ะ
โอ้โห
รักนะคะเออใครรักมึงค่ะ
กูก็ไม่รักมึงเลยไอ้สัตว์
ทีมรกลืมพาไปด้วย
มึงนั่นแหละอีนุชลืมพาไปควาย
น้าเอครับผมโทรหาดับเพลิงแต่โดนเขาด่าเฉยเลย
ครับ ถั่วดับเพลิง เอาทำไมอ่ะ
ผมโทรให้เขาฉีดก้นให้น้ำที่บ้านไม่ไหล
อืม
ลุงเอครับวันนี้หล่อจังเอาหน้ามาใกล้ๆหน่อย ไอด้วยหน้าอย่างลาบ โรตีใส่ไข่เพิ่มกล้วยสองแผ่นครับบางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าให้หลุดเพราะโรตีก็หยุดกูไม่ได้
อย่าให้หลุดนะ
เต้นเด็กหัวเรืออีกสักรอบครับลุงเอหันซ้ายก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเต้นนะครับเดี๋ยวเต้นให้อีกมีอีกแน่นอนขอบคุณหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวทักทายคนดูก่อนนะ
สุดยอดมากเลยค่ะไม่เสียแรงที่จ้างเลยค่ะบัญชีเดิมนะคะอิงเองนะคะเพื่อไทย
นะครับ
forever
อิงเองนะคะ
มุงนั่นแหละ
เออมึงนั่นแหละ นะครับอิงเองนะคะไม่เสียแรงเลยค่ะที่จ้างค่ะเพื่อไทย forever นะ
แม่เล้ากะหรี่เขมร
เออ มึงนั่นแหละแม่เรากับแม่เราเขมรนี่เฮีย
แต่งอินเดียได้อินโดสายพันธุ์ฟันอัปลักษณ์ประเทศไทย มีคนดังในโซเชียลมากมาย แต่เมืองกับเลือกแต่งเป็นเด็กเป็ดอินโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังชาติ
กูผิดเฮียเลยนักหนาวะเฮ้ย
นักล่าเงินรูปี
ข้านี่แหละนักล่าเงินรูปี นะครับอุ้ยสวัสดีน้องไม้ด้วยนะคะ
เอฟซีนะครับ
มึงไม่ต้องหวัดดีค่ะมึงไอสัตว์หนวดยังเฟิร์มอยู่เลยโปรไฟล์มึงอะพอกูหวัดดีค่ะหน่อยพูดหวานหน่อยหวัดดีค่ะใครเฮียอะไรมาเป็นลำ
ลุงดี ลุงเปรี้ยวดื้อโคโลนครับวันนี้คอสเป็นหัวจ่ายมาซาล่าเหรอครับ
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละชื่อลุงเปรี้ยวคือดื้อโคโลนคนบ้านมึงเถอะดื้อโคโลน
คนดูสี่ห้าพันคนแต่มุงเลือกที่จะสวัสดีไม่กี่คนคนดูอีกพันกว่าคนเสียใจนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเปลี่ยนไป
เอเปลี่ยนไปพ่อมึงเถอะหวัดดีคนสี่ห้าพันคนให้ทันเนี่ย
แต่งเป็นแม่ทัพจรแนโกจ๋าป่านะโกหรอครับ
เออ มึง มึงมึงนึกภาพนี้คนสี่ห้าพันคนเดินสวนกูมาพร้อมกันหมดเออหวัดดีแล้วเฮ้ยหวัดดีเอาวันนี้เราผมลุงเอนะครับจะมาหวัดดีทุกคนในไลฟ์ให้พร้อมให้พร้อมกันนะครับภายในหนึ่งวินะครับ
กระเทยเขมร
ไปให้พ่อ
ผมมาแล้วครับลุงไม่มาสองวันคิดถึงผมไหม
มึงสวัสดีนะไอ้พวกหัวโวยให้พ่อมึงมาทำก
เลียนยาเย็ลี่อีสาเอยาไหใส่แฟไปเลย
ทำไม่ได้หรอกลูกอีเหี ย นะครับ
ลุงบอกน้องหลินปิงข้างหลังลุงให้จัดการแสดงโชว์ให้คนดูหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยกันทำมาหากิน
เอาน้องลินปิงโชว์ไปหนึ่งแมตช์หน่อย ลินปิงมีอะไรมาโชว์วันนี้
แต่งอินโดแอร์ไม่สนับสนุนคอสเพย์คนไทยไอช้างชันนาวอาวาด
มานั่ง
วันนี้แต่งเป็นโจอี้กาน่าหรอครับ เต้นหน่อยครับลุงเด็กหัวเรือตึงๆลุงเอ
เอาแม่งมันสองคนแล้วเต้นกันหน่อยมาพร้อมแล้ว
หล่อ
มึงก็ไม่ดูให้กูเลย
หวัดดีครับครูสลา ลุงเอครับมีเรื่องจะบอกครับ เชลซีได้แชมป์สโมสรโลกนะครับอีกอีก นิโตรจีนัสเบสของ ดี เอ็น เอ ประกอบด้วยเบสอะเดนีนเชื่อมเบสทิมีนและเบสกัวนีนเชื่อมเบสไซโทซีนโดยเชื่อมต่อกันด้วยพันธะฟอสโฟเดียสเตอร์
กูไม่เต้นแล้วนะติดแดงอย่างเตือดเหลือง
มุงนั่นแหละไออินโดโคงัว
มึงนั่นแหละ เดี๋ยวติดแดงอีกอะ
สลามูอาลัยกุมครับบังโสโครกบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาเวียดนามทีครับ
น้องน้องมึงเรียกใครบางโสโครก น้องมึงเลิกพิมพ์ว่าตุงทีกูไหว้แล้วเดี๋ยวมันติดเหลือง
ลุงเอฝากบอกเมตันไปกินข้าวได้แล้ว
แต่กูยิ่งห้ามอะไรเหมือนกูยิ่งยุอ่ะเอาทุกคนพิมพ์ว่าตุงมาหน่อยอ่างั้นกูเข้าร่วมแม่งเลย
มุงนั้นแหละมุงนั้นแหละไม่มุงนั้นแหละมุงนั้นแหละอย่าเถียงมุงนั้นแหละไม่มุงนั้นแหละ
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
นี่มัน
อืม
ตัวเต็งบุเรงนองคอสเป็นคนไทยไม่คอสแต่กลับคอสเป็นพม่าชังชาวาไอซัส
พอกูให้พิมพ์มึงก็พิมพ์จริงไอ้สัตว์ กูไม่ได้คอยไปพม่า
ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยครับผมจะหาขนาดหน้าลุง
เฮ้ย
ไม่ต้องละครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเอาด้านคูณด้าน ออสโมซิสเป็นกระบวนการแพร่โมเลกุลของเหลวบริเวณที่มีความเข้มข้นของน้ำสูงไปเข้มข้นต่ำ single phase หมายถึงระบบที่ทำหน้าที่ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดของเก้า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  นักสู้พันข้าวเหนียว จริงๆมะรึงบอกคนดูว่าแต่งเป็นหมอแคลนก็ได้แต่มรึงเลือกไปเวโกอินเตอร์เป็นต่างชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติ
หมอแคนอะไรวะ กู กูไม่ได้เป็นเวไปเวโกอินเตอร์น้องอีสอง
นี้เป็น donate แรกของผมนะครับและอาจเป็น
เฮ้ย
donate สุดท้ายผมรู้สึกว่าไม่มีใครต้องการผมเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุย
ทำไมอ่ะ เฮ้ย เอาไอ้สัตว์สมควรแล้วมึงอ่ะจะเป็นอย่างนี้ไง
เสื้อลุงมีลายด้วยหรอครับลายคอกหลอกควาวอาย
ลายอะไรอ่ะ
โมเลกุลเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของสสารซึ่งสามารถดำรงอยู่ได้ตามลำพัง แต่งตัวแบบนี้หน้าตาแบบนี้ช่วยเละในช่างปากีซ่อมได้ทุกอย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยกเว้นซ่อมฟันตัวเอง ลุงเอสายมูหรอครับถ้ามูกรอบมูสามชั้นมูชาบูมูตุนมูตอดมันก็เชื่ออยู่
หมูตอดที่อะไรหมูตอดหมูพ่อมึงหมูตอด
ลุงเอครับมีเรื่องจะบอกครับ
ครับ เรื่องอะไรวะ
เชลซีได้แชมป์สโมสรโลกนะครับอีอี
แล้วมีเชลดอนไหม
คุณคังจะสอบแล้วหนังสือก็อ่านแล้วอยากสอบผ่านขอบนกับทางเอถ้าสอบผ่านทุกวิชาจะกลับมาโด้หนึ่งร้อย
มึงไอ้นี่เฮียอะไรนี่พ่อมึงเถอะ อะไร
อ่านแชทอยู่
แล้วมึงพูดทำไมนี่นี
นิโต่รจีนัสเบสของ ดีเอ็น
แชทไง
เอประกอบด้วยเบสอะเดนีนเชื่อมเบสทิมีนและเบสกัวนีนเชื่อมเบสไซโทซีนโดยเชื่อมต่อกันด้วยพันธะฟอสโฟเดียสเตอร์
งื้อพ่อมึงเถอะกูจะรั่วกันงื้องื้อ งื้อ
ลุงผมเกือบโดนเด็กปั๊มกระถืบมันถามว่าเติมน้ำมันอะไรผมตอบว่าเติมรถดิเห็นขับไรมา
ครับ ทำไมอ่ะ อ่ะ <laughs> เติมน้ำมันอะไรนะครับเติมรถสิ
ลุงเอกลิ่นตัวแรงเหมือนข้าวหมกไก่ไปขวิดมาแล้วก็ยังได้กลิ่น
มึงเห็นกูขับเครื่องบินมาหรือไง
เอคะในสัญญากับเพื่อไทยให้แต่งแค่ชุดแดงนะคะแล้วฟันที่สีเสื่อมนี่จะสื่อถึงอะไรคะ
เออ ดูนะครับ
ลุงหน้าหล่อแบบอธิบายไม่ถูกแต่หน้าลาบอธิบายครึ่งชั่วโมงยังได้ครับ
เฮ้ยยังไงอ่ะ
มุงนั่นแหละ
รอแบบอธิบายไม่ถูก
สวัสดีครับลุงเออวยพรให้หน่อยครับพอดีผมตกงานผมเป็นสัตวแพทย์ผมเผลอไปมีอะไรกับคนไข้
แต่หน้ารอบอธิบายครึ่งชั่วโมงยังได้ไปบอกพ่อของไฟ อีเหี้ยอันนี้ก็คำพ่อมึงนักหนาเลยสัตว์
หลอดวอเดอร์มอร์รถเรนโบว์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมราชทัณฑ์ความฝันเอ
แม่ง กูก็ดีใจไปเถอะ คุณลุงหล่ออธิบายไม่ถูก แม่งแต่ถ้าหน้าลาบอธิบาย
ไม่สุรพล
คืออะไรวะไม่ ไม่สุรพลเฮียอะไรก็มีแต่ไม่ลงทุนอยู่ดีๆมึงไม่สุรพล เออ
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
ลุงเอเหมือนเสื้อคลุมขนสัตว์ราคาแพงในฤดูร้อนเลยครับ
เอ้ยทำไมอะมีราคา
ไร้ประโยชน์เป็นภาระ
บอก
ลุงเอครับเอช
ครับ
บี ดี ไอต้าหน่อยครับ
เบสดีเอต้านะครับ
ว่าแต่ไอต้ามันเป็นใครวะมันเกิดวันนี้ด้วยหรอวะ ลุงเอครับฝากบอกหมิวหน่อยว่าน่ารักจังครับเปิดใจให้ผมหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเฟิร์สรับจบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไร่ข้าวโพดแมน
หมิว หมิวน่ารักจังเลย มึงไอสัตว์มึงไม่บอกรักแล้วจะเป็นกันอย่างนี้อ่ะ
ลุงเอครับผมเพิ่งคุยกับผู้หญิงแล้วแค่วันเดียวผู้หญิงชวนไปห้องผมควรทำยังไงดีครับ
ครับ ควรทำยังไงอ่ะมึงไปวิ่งรอบสนามแปดสิบรอบมั้งไอสัตว์ทำยังไงล่ะ
ลุงเอครับมุงรีบเล่นเกมครับยายผมจะปิดเน็ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งหัวเรือได้หัวดอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบทแมนเวอร์ชั่นเบาหวาน
เฮ้ยทำไมอ่ะ มึงนั่นแหละแต่งหัวเรือได้หัวดอยควาย มึงไอ้แบทแมนเบาหวานนี่เฮีย
นิโทรจีนัสเบสของ ดี เอ็น เอประกอบด้วยเบสอะเดนีนเชื่อมเบสทิมีนและเบสกัวนีนเชื่อมเบสไซโทซีนโดยเชื่อมต่อกันด้วยพันธะฟอสโฟเดียสเตอร์
อืม กูกูไหว้แล้วน้องกูมึงมึงอย่าเพิ่งโดนเน็ตเรื่องความรู้กูไม่เอาจริงน้องกูไม่ไหว
อีควยเยนางือพ่อมึงอะ
เอางื้อพ่อมึงเถอะเด็กเป็ด
ลุงเอครับบ้านผมฝนตกผมขอไปหลบฝนในร่องทวีนานทนของลุงเอได้ไหมครับ
ลุงเอไม่มีร่องทวีนานทนครับ
ลุงเอนี่มองซ้ายแบมแบมมองขวาแจ็คสันมองตรงตรงก็แจ็คสันนะแต่เป็นแจ็คสันขวานะอีกอีก
เฮ้ย มึงไอ้แจ็คสันขวานนี่เฮียไอ้เด็กเป็ดมึงนั่นแหละ
ลุงเอครับขอกำลังใจในการสตรีมได้ไหมครับผมพยายามทำช่องมาก
มึงดูมันนะ เป็นกำลังใจให้นะครับน้อง สู้ๆนะครับ
ๆมาชมคอสเพลย์ภายในหนึ่งวะครับ
อ่า
ไฮไฮเพอมึงคาออดนะเกวคิดว่าเอาพะเมาแหกโคง สาวสอดออีลุงแคลเซียมคาร์บอเนตเต็มปากครับครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหินปูนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่เหวย
มึงเรียกใคร เดี๋ยวเครียมคาร์บอเนตเต็มปาก ไม่ต้องรักกู มึงเลยกูเอ้ย
ไทแรนโนซอรัสอาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลายหรือประมาณ หกสิบแปดถึงหกสิบหก ล้านปี ร้องเสียงเชลดาวน์เชลดาวน์เชลดาวน์
สัตว์เจโรสล็อตพ่อมึงลองเชดอนเชดอน
ผมถ้ำทูราคิดลุงเอครับผมชอบชักว้าวตอนดูลุงไปด้วยควรทำยังไงดีครับ
เอาเถอะถ้ามึงมีความสุขก็ทำไปเถอะลูกอีเด็กเป็ดเออไม่ต้องบอกกูหรอก
พระทิเบตรถเรนโบว์
มึงนั่นแหละ <laughs> ปฏิเบตรถเรนโบว์
เสียงเหมือนจะยังไม่หายดีเลยนะลุงผมเป็นหมออ้าปากครับ
ใช่
เดี๋ยวกูเอาเท้าเข้าเขี่ยให้ วันนี้แต่งตัวดีโดน่าเอาไปหนึ่งร้อยบาทโดใครไม่รู้กูเคลมไว้ก่อน
อืม
ลุงเอครับลุงมีแฟนยังครับพอดีป้าข้างบ้านผัวเพิ่งเสียครับป้าเขาน่าจะงี่นะครับ
ครับ ยังเลยครับ
ไม่ลุงโร
เดียวนะครับ มึงอะไม่ลุงลงพ่อมึงเถอะไม่ลุงลงเขา มึงเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย ไม่ลุงลงเหี้ยอะไรไม่ลุงลง
ขอบนี่มันนี่มัน
นี่มัน นี่มัน
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย เฮ้ย
ครูบาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมตาผ้าเหลือง
ไม่ใช่ครูบาครับ มึงอะเมตาพระเหลืองอีก
เขาพูดเชลซีมันถามเชลดอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอติดแฟนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชางทีมฟุตบอลเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เอ้า
เอ อี เอ เอ
เอออีกอีก
ฮันแน่
อะไรอ่ะ
ยังไม่ถึงโดพวกมึงรอก่อนนะไอ้พวกเฮียพวกหัวควยแชทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด
ใจเย็น <laughs> อย่าแน่แน่แน่ยังไม่ถึงนะอย่าใจอย่าเก่งอย่าเก่ง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแงดำดำดำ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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมควายฝูงยังไม่เหงเท่าเออ
อย่าเก่งอย่าเก่ง ของกูยังว่าของกูยังว่า อ่า เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียนี่มันพูดแทรกอีก เนี่ยอย่างเงี้ยถึงกูยังว่าเดี๋ยวชิบหายนี่พูดแทรก
ลีลาชีพหายกว่าจะเล่นบักไข่พะโลบูดครึ่งใบ
เออ มึงไงไข่พะโล้บูดครึ่งใบไอ้เฮีย
ไม่ลงซ่วม
ไม่ลงส้วมอะไรมึงอ่ะ
เอคะในสัญญากับเพื่อไทยแค่ใส่ชุดสีแดงแล้วฟันที่เหลืองนี่จะสื่อถึงพรรคอะไรคะ
อีสัตว์ สื่อถึงพรรคบ้านป้ามึงมั้งอีเหี้ย
หลุงหลุงหลุงวัน
แม่งฟันกูไม่ได้สื่ออะไรกูไม่ได้รับงานเพื่อไทยมานะครับ
เหลืองทุ่นแล้วใช่ไหมนี่เหเหม็น เออ้าปากครับ เสร็จแล้วครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปะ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 อ่านความคิดลุงเอแปบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูดจีบีจนตัวเป็นสเมิร์ฟสปอนสุดเลิฟก็ไม่เพิ่มตังให้
อืม เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้แปลงงอตอนนี้ยังไม่ได้แปลงเลยจนสิบโมงเช้า
เฮ้ย คนลูกเลยสัตว์ คนลูกเลย จริง เฮ้ยมึงเป็นหมอดูไหมเนี่ย
บุเรงนองยุคสมรสเท่าเทียม แอล จี บี ที
มึงหมอดูไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย ครับ
ลุงเอยิ้มหน่อยครับ
เป็นกำลังใจนะครับ
งื้อฟันเหลืองชิบหายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทุนแปลง ขอบคุณที่แต่งให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยเอรักทักษิณเอรักอุ้งอิงแต่งมาสคอตพรรคเพื่อไทย
น้อง กูไม่ได้เป็นมาสคอตพรรคเพื่อไทยมึงเอาดีๆเถอะ
คนดูพวกมึงไม่ต้องอิจฉาลุงเอนะต่อให้อีกร้อยปีพวกมึงก็โง่ไม่เท่ามันหรอกมันโง่เกินคน
ทำไมอ่ะ ไอสัตว์ไม่ต้องอิจฉาดูมึงพูดดิกลับไปนายเอา
จะดูไฟฟ้าที่ใช้กันแพร่หลายในบ้านของอเมริกา
มึงนี่เอาบทว่าขอให้มีบทนี่ไอสัตว์
จะมีลักษณะเฉพาะต่างจากที่ใช้ในไทย
แม่เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังนะ เพื่อนโทรมาเยอะลุงมึงดังแล้ว
วันนี้พูดคำหยาบเยอะวันนี้ลุงเอหล่อมากเลยค่ะหนูอยากจะขอมั่นหมายลุงให้กับน้องวัวเพิ่งคลอดหน่อยได้ไหมคะ
เออ เฮ้ย น้องกูไม่ได้มามั่นกับน้องวัวเพิ่งคลอดนะครับ
กูเห็นแล้วนะที่ผ่านผ่านมามีคนเอากงเยกหรือกงตูกูไปเล่นหัดคิดเองมั้งยอไทยแม่
อืมเดี๋ยวนี้ด่ากันโดนกันเองแล้วนะก๊อปโดเนทกันก็ไม่ได้
ลุงเอเจ็บคอหรอคะ อ้าปากให้หนูป้อนยาให้นะ
ไอ
ว้าย
อะไรอ่ะ
หนูกลัวหมาค่ะ แต่งตัวแบบนี้หน้าตาแบบนี้ชัดเลยประเทศเพื่อนบ้านนิจี้อับปีกีอังเคิลเจอกันยี่สิบเจ็ดนี้
ว้ายหนูกลัวหมาค่ะ อืมนะครับ